โอ้ดูน่ากินอ่ะ อืม อร่อย
กรอบมากนี่กรอบนี้เลยฮะ
กองนี้
อร่อยมากอร่อยมากหอเจี๊ยะ
ชอบผู้ชายอินเดียได้ไหม
อะไรนะ
ชอบผู้ชายอินเดียได้ไหม
ชอบผู้ชายอินเดีย เดี๋ยวชอบผู้ชายอินเดีย
เขาถามว่าเขาถามว่าอะไรคะ
สองชอบผู้ชายอินเดียได้ไหม ชอบผู้ชายอินเดียได้ไหม ชอบผู้ชายอินเดียได้ไหม ทางนู้น ชมคุณผู้ชมวันนี้พามากินอาหารดูรู้อาหารอะไรคุณ ไม่ใช่อาหารสุรวงศ์นะอาหารอินเดียนี่ที่ร้านปาป้าจีพิซซ่าจะบอกว่าพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับคืออยู่แถวประมาณซาฟารีเวิลด์
ใช่
ไม่ยาก
ขึ้นมา
เป็นอินเดียแท้นี่มาดูมาดูสวัสดีครับคุณพี่เจ้าของร้านอินเดียแท้เนี่ยชื่อพี่อะไรนะครับ
เป็นคุณปันเดย์นะครับปันเดย์
คุณจีอ่าคุณจีง่ายกว่า ทำทำโรตีใช่ไหมฮะ
แป้งนาน
อ๋อแป้งนาน
garlic naan
อ่า garlic naan นี่เลย ประมาณใช้เวลาสามเดือนว่ากาลิก
นานนาน
นี่
กำลังเอาออกเลยดู
โอเค
โอ้โห
อ๋อต้องมี butter
ทา butter ก่อน นี่คือไก่ย่างอะไรนะครับ
ไก่ย่างทันดูรี่ค่ะ
โอ้นี่คือตอนยังไม่ย่างใช่ไหมใส่เข้าไปในนี้ อืม
ย่างจับจับ
อันนี้ย่างอะไรครับพี่
พิซซ่าอ๋อฝั่งนู้นพิซซ่า ดูกินเล่นก่อนอันนี้เขาเรียกว่า
กินจริงเลยได้ป่ะ
จริงๆเลยข้าวเกรียบอินเดีย
เรียกว่าอะไร
เอ่อปาปาดาม
เอาใหม่ครับพี่
ปาปาดาม
อ่าแล้วน้ำจิ้มอะไรนี่ก็อะไรนี่นี่
ชัดนี่เดี๋ยวคนนั้นเรียกชัดอัพ อร่อยมากคือแบบเหมือน
ไหนไหนชิมคนชัดอัพนี่ชัด
เหมือน เหมือนแยมอร่อย หวาน เออเมนูต่อไปอันนี้เป็นของกินเล่นนะ มาก็อันนี้ butter chicken อันนี้เรียกว่า garlic naan หรือว่าเป็นนานแบบว่าเอ่อกระเทียม
กินนานเหรอ
กินนาน
กินแป๊บเดียวได้
กินได้อีกปีหนึ่งส่วนอันนี้นี่นี่พิซซ่าเลยคุณ
พิซซ่าอะไรนะไก่ทันดูริใช่ป่ะ
ชิม แล้วจิ้มอย่างนี้
ขอจิ้มของพี่เลย
ชอบมากเลยเนี่ย
Butter chicken นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆแบบ
เอาไก่ด้วยได้ป่ะ
แกงกะหรี่ไก่อะ
อ่ะขอกล้องสองเลยครับกล้องสอง
อืม
นี่
กล้องสอง
กล้องสองคุณ
นี่ก่อน
อ่ะกล้องสองกล้องสอง
กล้องสองอืมอร่อยมาก
กล้องสอง
นี่ดูไก่
อืม
อืมอินเดียแท้
อืม เข้มข้น
จริง
ๆอร่อยจริง
อร่อย
ขอกล้องหนึ่งด้วยค่ะ
ดีเลย
อ่ะกล้องสอง
อันนี้กล้องสามนะฮะ
อ่ะเหรอ อ่ะอ่ะกล้องสองกล้องสอง
ดีมากเลยอ่ะ
มาแล้ว
จานนี้ จานโปรดเลยคือมีนานแล้วเนี่ยก็มีไก่ย่างทันดอรินี่คือ
เด็ด
อาหาร อินเดียที่เป็นอาหารที่เรียกว่าทุกคนจะต้องสั่ง
เฮ้ยเขาบอกว่าต้องใช้มือเว้ย
อืม
คนอินเดียนี่
นี่นะฮะนี่จิ้มอย่างนี้เลยอ่าคุณผู้ชมอ่า อืม
ชอบกินแป้งอ่ะแป้งอร่อย
ไก่ย่างดีมาก มาแล้วอันนี้เป็นเกี๊ยวซาโมซ่าหรือเรียกว่าเกี๊ยวซ่าแบบอินเดียก็ได้ข้างในจะเป็นอันนี้เป็นไส้ผัก
ไส้ผักอ๋อ
ผักกับมัน
ปกติจะเป็นผัก
ปกติจะเป็นอะไรนะคุณปูบอกจะเป็นผักอ่า
ผัก ตัวนี้เป็นไก่ทอด
ไก่ทอดเป็น signature ของที่นี่เลย
ของที่นี่เขา ชื่อว่าปาปาจี
อ่า chicken จีไก่ห่อชีสนี่ดูสิน่ากินมาก
อืม เจาะเลยเจาะเลย
ร้อนๆเอาวาง อืม
อันนี้เรียกว่าแรมลองแกงจอสค่ะเป็นแกงกะหรี่กะ แกงกะหรี่แกะนี่แหละ
อ๋อคือ
อืม
แต่มันเป็นแบบคนละซอสกับ
แกะนั่นแหละ
butter chicken
อืมขอชื่ออีกทีหนึ่ง
แรมลองแกงจอส
อีกทีหนึ่ง
แรมลองแกงจอส
นางมาเพื่อมากินแกงนี้เลย
อ่า
อร่อยนะ ตอนเขามาพี่ปูสั่งเอาแกงมากะหรี่ไม่ต้อง
มีแล้วเหรอ กะหรี่ไม่ใช่ กะหรี่
แป้งนานทอดนะฮะกับมัสลาไก่นี่
butter นาน
เป็น butter butter นาน เลย
อ่า
แกงนี้รู้สึกกลิ่นเข้มข้นขึ้น อืม
ฉันเนี่ยอินเดียแท้
อันนี้เป็นซอสแบบซอสมาซาล่า
อินเดียแท้ฉันคือต้องใช้มือ
อ่าถูก
อร่อยมาก
อือหือ
อืม
เป็นไงเป็นไง
อร่อยเข้มข้น
อ่าชุด
มันต่างจาก butter มันเข้มข้นกว่าเนาะ
ใช่
มันเค็ม
อืม
เครื่องเทศเครื่องเทศเขาแบบจะออกมีกลิ่นแล้วก็ไม่หวาน
มัน ไม่หวานใช่ถ้าเป็น butter มันจะหวาน
แล้วแป้งนี้แบบหนานุ่มมากชอบกินแป้งนานแป้งโรตีมากแป้งร้านนี้ที่สุดละ
นุ่มมาก อืม เด็ด
ห้ามพลาดเด็ด
ใครนะที่ไม่ชอบอาหารอินเดียลองมากินร้านนี้
หรือใครที่ชอบอยู่แล้วจะยิ่งชอบขึ้น
ใช่แล้วจะชอบมากขึ้นอืมก็คือข้าวหมก
ข้าวหมกไก่นั่นแหละ
ปกติเนี่ยจะกินข้าวหมกแบบ ข้าวหมกแบบอิสลามอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นข้าวหมกแบบอินเดียเป็นไงร้อนเหรอ
เป็นไงคะ
โอเคเราจะได้ไม่ไม่คำใหญ่ ข้าวหมกไก่อินเดีย biryani chicken
อร่อยอร่อย
เครื่องเทศเขาจะดีมาก
อร่อยสรุปแล้วคือหอเจี๊ยะมากหอ
เกี๊ยะ
หอเจี๊ยะจริงๆหอเจี๊ยะมาก
เจี๊ยะ
พิซซ่ามา
นี่
นี่อะไรอ่ะมีลูกเกดด้วยเหรอ
อันนี้ถาดที่แปดสิบห้าแล้วนะ อันนี้ถาดที่แปดสิบห้าแล้วอ่า
เมนูที่ไม่อยากให้พลาดนะฮะมัสลาซีฟู้ดหรือจะเรียกง่ายๆว่าแกงกะหรี่ซีฟู้ดก็ได
ซีฟู้ดนั่นเอง้
นะครับแล้วก็ข้าวบาสมาติข้าวแบบอินเดีย
ข้าวมันสิที่
อ่ะกล้องหนึ่งกล้องสองอ่ะเดี๋ยวก็ตีกันนะเธอเอาแขนกันเข้าไปหน่อยเพราะว่าออกกล้องเนี่ยบางทีเห็นแขนก็อดซิลล่าเข้ามาก็เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่กล้องนี้ก็หาว่าคนนี้ขนเยอะ ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไร
คือไม่ได้รังเกียจว่าแขนเข้ามาแบบว่าทำให้แบบว่าเข้ามาในภาพนะไม่เกี่ยวคือขนมันกลัวขน <laughs> แล้วนี่เราขนถูกันอยู่เอาชิมชิมชิม
กล้องเสีย ไม่ ไม่ใช่ขนเยอะเกิน อืม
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 คุณผู้ชมครับเนี่ยร้านนี้ดูเห็นไหมฮะ เชฟของเราเนี่ยเคยอยู่สิงคโปร์มาก่อนโรงแรมแชงกรีล่านะฮะนี่ certificate มากมายเลยอร่อยจริง อาหารอินเดียมาหลายร้าน
ร้านนี้
เคยไปกินถึงที่อินเดียหรือว่ากินในประเทศไทย ร้านนี้ต้องมาอร่อยจริงๆเลยเพราะคนที่ชอบแบบพวกแกงหรือว่าแป้งนานนะเด็ดมากหอเจี๊ยะ
หอเจี๊ยะ
หอเจี๊ยะ หอเจี๊ยะหอเจี๊ยะ
หอเจี๊ยะ
หอเจี๊ยะ ไอ้ขนมขนมหวาน
ข้าวเสร็จแล้ว ข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ต่อด้วยหวาน
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ไร
นี่เขาเรียกกุราบชามุนกุราบชามุน
มุนจะมุนจะมุน
เออ ก็คืออันนี้จะเป็นเหมือนแบบ
มันคืออะไรบ้างอ่ะเออ
แป้งแล้วก็แบบเข้าไปแบบจุ่มในน้ำตาลแล้วมันจะหอมหอมอะไรเงี้ยใช่แล้วก็กินกับไอศครีมแน่นอนอ่ะเนยนมของอินเดียเขาหอมอยู่แล้วเนาะ
น้ำเชื่อมนี้เหรอ อ๋อ น้ำเชื่อมเนาะเป็น
ใช่แล้วยิ่งมากินกับไอติมด้วยอ่ะ คือถ้าเราไปอินเดียเนี่ยเขาก็กินนี่ลูกเดียวเพียวๆแต่ว่าเวลานี้ก็
อืม
adapt ไงเสิร์ฟพร้อมไอติมถูกไหมคล้ายๆกล้วยทอดไอติมอ่ะอืมเดี๋ยวนี้อร่อย
ได้
อ่ะ
อันนี้ เคยไปกินที่นู่นต้นฉบับ
แนะนำ
หลอดด้วย
บลัก
ชื่อ
ลาซี่
ก็คือโยเกิร์ตอินเดียนั่นเองคุณผู้ชม
ใช่เป็นญาติกับแลสซี่
ใช่เหรอ
ใครคือแลสซี่
หมา
ขอกินแบบไม่มีหลอดก่อนนะ
อืม อืม เฮ้ย
รสชาตินมนมดีดี
เอ้ยของเขามันจะแบบไม่หวานนะอ๋อเราสั่งไม่หวานนะอืมเราที่นี่สามารถสั่งได้เอ้ยมันเลยกลายเป็นแบบ
อืม เราบอกได้
ของที่นู่นมันจะหวานเลยอ่ะ หวานมากอันนี้ไม่ไม่หวานเราเราบอกได้เอาแบบหวานแบบไหน
หอมหอมมากคุณผู้ชม
ที่นู่นอ๋อเขาก็
เป็นอย่างที่พี่เฮียเล่าให้ฟังเมื่อกี้
ตอนที่ไปชัยปุระเนี่ยนะฮะเขาจะเสิร์ฟในถ้วยดินเผาเขาจะช่วยเก็บความเย็นแล้วเขาจะปั่นแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยแล้วที่เขาอร่อยเพราะเขาใช้มือจก
ดินเผา ใช่ แต่มือเขาอะสะอาดแล้วไม่เขาจะอย่างนี้เขาจะจกไอโยเกิร์ตที่เป็นก้อนๆอ่ะโปะลงไป
อืมใช้มือเลย
โปะลงไปในนี้นึงไม่จริงๆแล้วมันไม่น่าเสร็จปุ๊บโปะไปเสร็จเขาจะอย่างนี้
อร่อยตรงนี้อ่ะ
กินอร่อยนี้กินมาแล้ว
อร่อยตรงนี้ กินกินแต่กินจริงจริงจริง
กินมาแล้ว กินมาแล้ว
กินจริงอร่อยอร่อยแล้วเขาเหมือนปั่น
แล้ว
แล้ว
กินเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยไม่เป็นไรแต่ตอนเราไปอีกรอบนึงเราพกช้อนไปเขาตักจากร้อนเลย
อร่อย เออนายก
อิ่มแล้วนะฮะเราจะมีของเสิร์ฟไปเลยครับพี่
คุณ คุณพี่เขาเอาเรามาให้
อะไรพี่นิด
เป็นยาช่วยย่อยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่นิดแล้วโต๊ะอื่นมีมีเสิร์ฟยาช่วยย่อยไหมเนี่ย
ไม่
มีค่ะโต๊ะอื่นได้ด้วย
อ๋อทุกโต๊ะโอเค
ไม่เขาเห็นจากเขา
ठीक है, पुदीन हरा,
เห็นจากโต๊ะโต๊ะเรา
ปูดินฮารา
นี่
पुदीन हरा।
อ่านี่นี่
พุดินฮารานี่
เชฟเชฟมา
นี่
ต้องแบบ
บอกเองเลยค่ะเชฟมาบอกเองเลยค่ะ
มีเชฟมา
देखिए भाई, पुदीन हरा है
เชฟอร่อยมากเลยอร่อยภาษาอินเดียพูดว่าอะไรครับอร่อยอินเดีย
ครับ और बहुत स्वादिष्ट, स्वादिष्ट।
อ่าโอเค
อ่านี่นี่เดี๋ยวโชว์สายอินเดียไม่ได้
นี่ รู้เอ่อนายฮีนายฮีใจเย่
स्वादिष्ट।
ไม่พี่รู้คำนี้ป่ะนายฮีนายฮีใจเย่
नहीं नहीं बनवा।
ไม่ได้ แปลว่าไม่เอาไม่เอาเลยไม่ใช่เรื่องคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ได้เรื่องนะ อันนี้ไม่ได้เรื่องนะมันเป็นภาษาท้องถิ่นคือนาฮี
แปลว่าไม่เอาใช่ไหมไม่เอาอ่า
ไม่เอานาฮีนาฮีเจเย่คือไม่เอาไม่เอาไม่ฮี
ตอนไปอินเดียไงมีคนสอนนายฮีนายฮีใจเย่แปลว่าไม่เอาแล้วพอแล้วอิ่มแล้ว
อ่า
อิ่มอร่อยมากร้านนี้
อิ่มแล้วก็เสิร์ฟอันนี้เลยค่ะ
นี่มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเสิร์ฟนี่
กินกันนะจ๊ะ
มากเลยคุณผู้ชมวันนี้นะฮะบอกเลยว่าเรามากินอาหารอินเดียนะฮะในราคาแบบจับต้องได้แต่รสชาติแบบภัตตาคารโรงแรมห้าดาว
อิ่มมาก โรงแรมหรูๆโอ้โห
แล้วก็เชฟของเรานะครับพี่นุชกับพี่จีพี่จีขอบคุณครับพี่นุชขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับนี่คนที่แนะนำเรามาพี่นิด
ส่วนพี่นิดขอบคุณครับพี่นิดนี่เป็นน้องพี่นุชเป็นผู้ชักชวนเรามาอร่อยมากพี่นุช
ใช
อร่อย่มากพี่นิด
พี่นิด
พี่นุชอยู่นี่
ถ้าไม่ผิดศีลไม่ใช้กัน
เออนี่อย่าลืมนะต้องมา
ร้านนี้นะครับผมปาป้าจีพิซซ่านะครับผม
อร่อยมาก ย้ำอีกทีหนึ่งอาหารอินเดียราคาจับต้องได้แต่รสชาติเป็นแบบ
เด็ด โรงแรมหรูๆเลิศหอเจี๊ยะมา
เออ หอเจี๊ยหอเจี๊ยหอเจี๊ยพี่อร่อยภาษาอินเดีย
ओ स्वादिष्ट।
สวาดิส
สวัสดี อ่ะปิดรายการด้วยกันเต้นอินเดีย
สุดยอด หนึ่ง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 ดาวมาจาเรดุมมาจาเรดุมเฮ้อเฮ้อ
ทุกคน เล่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 ว่า
ดูพี่พี่ดูทำไทยอะไรของพวกมึง พวกมึงทำอะไรกันกูกลัวไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่ที่หน้านะจ๊ะ
โอเคบ๊ายบา ย
แมว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคราวหน้าไปเที่ยวไหนอ่ะเราจะได้ไม่พลาดเจอกันนะจ๊ะงวงวงว กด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 ใครไม่กดนะขอตายทรมาน
พอแล้ว พอแล้ว เบื่อตากล้อง
เบื่อ